เธอเราเจอยาคูลท์เป็นแพ็ค5ขวดในเซเว่น แล้วมันมีสีแดงซึ่งน่าจะเป็น original สีส้ม สีเขียว และสีม่วง ลอง อันนี้ origi อ่ะลองส้ม ก็คือยาคูลท์อะแต่มีกลิ่น
กลิ่นส้ม
ส้ม สีเขียวก่อน เลมอนว่ะอุ้ยสีเขียวอร่อย
เลมอนเหรอ
ไม่ใช่เลมอน เมลอน ปิดท้ายด้วยสีม่วง
มีนะที่ไทยมีไทยมีนะ มีทุกสีเลย
ที่ไหนไม่เห็นเคยกินเลยที่เมืองไทยมีแค่2รสเว้ย
เอ้ย เออเออเออใช่ใช่อันนั้นคือบีทาเก้น อันนี้ล่ะ
อันนี้เหมือนปีโป้สีม่วงอะ ฉันว่าฉันชอบอันนี้ว่ะ
อ๋อเหรอ
อันเนี้ยมันหวานเกินไปอ่ะ อันนี้ยังมีความรู้สึกแบบเป็นเมลอนแบบ healthy healthy อ่ะ
อ๋อ
แต่ว่าไอ origi ก็คือแบบได้ตลอดกาลกินแล้วขี้ด้วย
ว้าย